วันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า อันดับ พระมูลค่าหลักพันแล้วก็ยอดนิยมซื้อง่ายขายคล่องกันด้วยนะครับ จะเป็นพระอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ถ้าพูดถึงพิธีเนี่ยกับมูลค่าของพระเนี่ย โอ้โห เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยแบบสุดๆของสุดๆไปเลยนะครับ คืออะไรเป็นไปไม่ได้นอกจากนี้เลยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยเหมือนคำบางน้ำนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับพระเครื่องกันเช่นเคยนะครับทำตามว่า เอฟ ซี ต้องการเลยเนาะมีคอมเมนต์หนึ่งเป็นมีประโยชน์มากๆเลยและน่าทำมาก วันนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า อันดับ พระมูลค่าหลักพันแล้วก็ยอดนิยมซื้อง่ายขายคล่องกันด้วยนะครับ จะเป็นพระอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับห้าอันดับในวันนี้ครับ มากันที่อันดับที่หนึ่งในวันนี้นะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับ พระที่มีมูลค่าหลักพันที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ จะมีอะไรบ้าง อย่างเช่น นี่เลยโบสถ์ลั่นหลวงพ่อแดงนะครับ รุ่นโบสถ์ลั่นนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็พวกรุ่นผ้าป่านะครับ หรือจะเป็นรุ่นคุกเข่าหรือว่ารุ่นอะไรโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย หรือว่าบล็อกชุบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลวงพ่อแดงเนี่ยมีพระที่มีมูลค่าหลักพันค่อนข้างเยอะมากๆ พระท่านมีพระย่อยหรือว่าพระหลักพันเนี่ยของท่านเนี่ยมหาศาลเลยนะครับ กับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองระดับที่หนึ่งในวันนี้นะครับ อันดับที่สองหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนั่นเองนะครับ นี่เลยหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ที่พระที่เขาเรียกว่าพระย่อยที่ขายได้ง่ายมากๆเลยนะครับ พระหลักพันของท่านเนี่ยเรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องมากๆเลย เพราะว่าอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น รุ่นสุขใจนะครับเอ่อถ้ารุ่นปลดหนี้ก็เป็นหมื่นไปแล้วเนื้อทองแดงนะครับ หลักหมื่นขึ้นไปแล้วนะครับ รุ่นสามรวย หรือรุ่นไตรมาสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลายหลายรุ่นเลยที่พระที่มีมูลค่าหลักพันของท่านเนี่ยแล้วก็ ซื้อง่ายขายคล่อง เพราะว่าพระท่านเป็นโด่งดังและมีลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะและเด่นเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายอะไรก็แล้วแต่ดีมากๆเลยนะครับ กับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองในอันดับที่สองนี้ครับ อันดับที่สามในวันนี้นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนั่นเองนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ รุ่นที่เป็นที่นิยมของท่านเลยนะ แบบว่ารู้กันง่าย ๆเลยก็คือรุ่นนี้เลยครับ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายหรือรุ่นสุดท้ายของท่านนะครับ แล้วก็ท่านก็มีอีกหลายอีกหลายหลายรุ่นเลย อย่างเช่นพวกรุ่นที่ แปดสิบ ปีบ้างเนื้อทองแดงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านมีพระย่อยๆของท่านเนี่ยเยอะหลากหลายมากๆเลย ให้ท่านเลือกให้ท่านเช่านะครับ พระหลักพันของท่านบอกได้เลยว่า ซื้อง่ายขายคล่องติดท็อปอันดับแน่นอนเพราะว่าถึงแม้พระหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านของท่านอาจจะเรียกว่าการซื้อง่ายขายคล่องอาจจะไม่มากนักแต่ว่าพระหลักพันท่านก็โอ้โหถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับกับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับอันดับที่สี่นะครับโสธรกรมตำรวจนะครับแปดสิบปีกรมตำรวจนั่นเองนะครับโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจเนี่ยท่านจะมีเนื้อเงินขัดเงาเนื้อเงินพ่นทรายเนื้อทองคำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พวกเนื้อเงินพ่นทรายเนี่ยเนื้อเนื้อเงินขัดเงาบางองค์อาจจะเป็นหลักพันบางองค์จะเป็นหมื่นบวกลบหมื่นกว่าบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเนื้อเนื้อสามกษัตริย์อะไรก็แล้วแต่เนื้อเนื้อสามกษัตริย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมื่นแล้วนะครับในช่วงเวลานี้แต่ว่าพวกพ่นทรายกับขัดเงาบางองค์เนี่ยที่ยังเห็นได้อยู่ที่เป็นหลักพันพ่นทรายส่วนใหญ่ก็จะหลักพันเนี่ยแหละอยู่ในเกณฑ์หลักพันแต่ว่าขัดเงาก็บางองค์ก็อยู่ในเกณฑ์หลักพันนะครับหลักพันปลายๆถึงหมื่นกว่าบาทนะครับในขัดเงานะครับก็จะนิยมกว่าพ่นทรายนั่นเองนะครับแล้วก็ผมก็จะขอแถมหน่อยนะครับในอันดับนี้ที่ใกล้เคียงกันก็คือนี่เลยพวกพระแก้วกรมสรรพสามิตนั่นเองนะครับต่อด้วยโสธรกรมตำรวจปุ๊บก็มาพระแก้วกรมสรรพสามิตที่พระหลักพันที่ เขาเรียกว่าพระไม่แพงเลยนะครับมีเนื้อเงินแล้วก็มีสามกษัตริย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะมีแบบเป็นกล่องนี้ก็มีนะครับอย่างนี้เลยนะครับก็จะเหมือนตระกูลโสธรนะครับก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับพระแก้วกรมสรรพสามิตก็ซื้อง่ายขายคล่องเหมือนกันเรามาต่อที่อันดับสุดท้ายนั่นเองนะครับในวันนี้ก็คืออันดับที่ห้ากันเลยนะครับอันดับที่ห้าต้องขอเกริ่นก่อนว่าเป็นพระเดี่ยวๆเลยแล้วก็เรียกได้ว่า เป็นพระที่ถ้าพูดถึงพิธีเนี่ยกับมูลค่าของพระเนี่ย โอ้โห เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยแบบสุดๆของสุดๆไปเลยนะครับคืออะไรเป็นไปไม่ได้นอกจากนี้เลยครับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินตะกั่วนั่นเองนะครับสวยๆนะครับแล้วแต่บล็อกด้วยบางบล็อกก็จะแพงหน่อยขึ้นมาพันกว่าบาท สองพัน สามพัน หลายพันแล้วก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับแต่อยู่ในเกณฑ์หลักพันนั่นเองนะครับสวยๆอยู่ในเกณฑ์หลักพันยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินตะกั่วแล้วก็จะมีเนื้อดินนะครับแต่พวกเนื้อทองคำก็จะเป็นหลักแสนหลักล้านแล้วนะครับเนื้อเงินก็เป็นหลักแสนแล้วพระท่านเนี่ยค่อนข้างเรียกได้ว่าพบเจอได้แบบง่ายมากๆเลยเกือบทุกคนน่ะต้องผ่านตรงนี้มาหมดอะนะครับเพราะว่าเป็นพระที่สร้างจำนวนเยอะมากๆเนื้อตะกั่วนี่ก็สร้างเยอะเนื้อดินก็สร้างเยอะเนื้อดินอาจจะอยู่ในเกณฑ์หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนื้อตะกั่วก็ขึ้นมาเป็นหลักพันนะครับพูดถึงมูลค่ากับพิธีการจัดสร้างเนี่ยเรียกได้ว่ามูลค่าเนี่ยถูกมากๆเลยถ้าพูดถึงการลงทุนก็คือคุ้มค่ามากๆพิธีใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นพระที่พิธีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพระมูลค่าอยู่แค่หลักพัน ก็ประมาณนี้นะครับกับห้าอันดับพระยอดนิยมที่มีมูลค่าหลักพันที่ผมจัดไปในวันนี้นะครับแต่บอกตรงๆเลยว่ามีพระอีกหลากหลาย อย่างหลากหลายองค์หลากหลายชนิดนะครับที่มีมูลค่าหลักพันแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องนะครับยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อสุดหลวงพ่อเนื่องก็มีหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับพระที่มีมูลค่าหลักพันนะครับที่ยอดนิยมนะครับพูดถึงห้าอันดับในความคิดของผมนะครับก็ประมาณนี้แต่สำหรับความคิดของเพื่อนๆห้าอันดับพระหลักพันยอดนิยมเนี่ยมีอะไรบ้างลองใส่เข้ามาในคอมเมนต์นี้หน่อยเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันแน่นอนลองคอมเมนต์มาดูนะครับสนุกสนานเดี๋ยวผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมคำน้ำขอลาไปก่อนพี่นะครับสวัสดีนะครับโชคดีครับฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าแล้วก็กด subscribe ให้ถึงแสน sub ให้ช่องคำปากน้ำเนี่ยทะลุแสน sub ขึ้นไปเลยนะครับก็ท่านใดที่มีพระเครื่องพระบูชาแบบของเก่าพวกถ้วยชามเบญจรงค์ถมทองชุดน้ำชากระเพาะปลาหิ้งพระอะไรต่างๆเนี่ยผมดีรับเช่ารับซื้อรับจำนำนะครับยินดีบริการถึงหน้าบ้านนะครับด้วยเงินสดนะครับก็ท่านใดที่มีเนี่ยส่งรูปมาทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับแล้วก็ท่านใดที่อยากติดตามผลงานของผมเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ร้านคังปากน้ำก็ได้นะครับมีไลฟ์สดทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลาสองทุ่มตรงนะครับแล้วก็จะมีการโพสต์เฟซโพสต์ผลงานอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับอาจจะได้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปจาก YouTube นั่นเองนะครับก็วันนี้ผมคำน้ำขอลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนนี้ครับและเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ